สวัสดีครับผม JEE D S T นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ไมค์ช็อตให้กับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ไม่รู้เรื่องนะครับผมก็ ซึ่งนะครับวิธีนี้นะครับผมก็การันตีได้เลยว่า อาจจะแก้ได้แบบ 99% เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ซึ่งนะครับไมค์ช็อตนี้นะครับผมก็เราถ้าสมมติว่าเราแก้ในที่ผมสอนคือมันจะแก้ได้ทั้งตอนที่เราพูดในเกมแล้วมันช็อตอะไรเงี้ยคือเราแก้แบบผมเนี่ยคือมันหายเลยหายแบบทุกโปรแกรมทุกแอปในคอม PC เลยนะครับผมก็ อันดับแรกนะครับท่านผู้ชมต้องมีแอปนี่ก่อนนะผมเป็น OBS Studio นะครับก็เป็นแอปโปรแกรมอ่านหน้าจอตัวหนึ่งนะครับก็สามารถ ไปดาวน์โหลดได้นะครับใน YouTube นะครับหรือว่าใน Google นั่นแหละครับผม <coughs> โทษทีมาครับอันดับแรกนะพอทุกคนเข้าดาวน์โหลดมาแล้วใช่ไหมก็กดเพิ่มไมค์ตรงนี้มาซะแล้วก็ แป๊บนึง โอเค กดเพิ่มไมค์มานะครับตรงนี้เลยก็กดเพิ่มมาให้เป็นแบบนี้นะครับเวลาผมพูดมันจะเป็นแบบนี้ เอ้ยโอ้ test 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 ประมาณนี้นะครับ ก็ทุกคนเพิ่มแถบไมค์มาแล้วใช่ไหมแล้วก็กดไปที่จุด3จุดเลยนะครับผม กดเข้าไปแล้วก็มาที่ฟิลเตอร์ครับมาที่ฟิลเตอร์แล้วก็ให้เรากดเพิ่มตรงนี้ให้เป็นไอ้นี่มานะครับผมเป็นอะไรสักอย่างตรงนี้มานะครับจำชื่อไว้ดีๆนะ โอเคกดเพิ่มมาแล้วนะครับ มันจะเป็น แล้วก็มาปรับตรงนี้นะครับแล้วกดเพิ่มมาแล้วเราก็กดไปที่มันแล้วก็กดตรงนี้ให้เป็นไอ้ตรงนี้นะไอ้ speak หรือว่าอะไรสักอย่างตรงนี้นะครับ แล้วกดปุ๊บใช่ไหมคืออันดับตอนที่เราเข้ามาคือไอ้หลอดนี้มันจะขึ้นสูงแบบสูงโคตรพ่อโคตรแม่คือจำแบบนี้เลยครับผม ซึ่งหลอดนี้นะครับก็คือสาเหตุที่ทำให้ไมค์เรามันช็อตนั่นเองนะครับผมก็ นี่นะครับผมถ้าไอ้คนมันง่ายมากครับตัวคืออันนี้เป็นตัวสาเหตุแล้วใช่ไหมเราก็แค่ปิดมันลงมาครับผมนี่นะครับผม เห็นไหมไมค์มันจะช็อตนะครับผม แล้วก็ให้เราปิดลงมาปุ๊บ หายเลย เงียบกริบเลยนะครับผม นี่แค่นี้ครับโคตรพ่อโคตรแม่ง่ายอ่ะผู้ชมนะ โอเคคลิปนี้แม่งโคตรมีประโยชน์แบบต่อทุกคนนะครับท่านผู้ชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามผมด้วยแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม